สวัสดีครับผมอยู่กับผมคาซิเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กับการรีวิว Ultra Action Figure Shin Ultraman ครับผม
สำหรับ line Ultra Action Figure นะครับผมเป็น line figure ที่ทำอุลตร้าแมนตัวต่างๆที่เริ่มแต่สมัยซีรีส์รูปรายละเอียดต่างๆ อาจจะดูไม่ค่อยเนียนนักเท่ากับ s h Figuarts นะครับแต่ว่าจุดขยับที่ค่อนข้างอิสระและราคาสบายกระเป๋า จึงทำให้เป็นอีกตัวเลือกสำหรับแฟนๆสายประหยัดเลยครับ และชินอุลตร้าแมนนะครับผมก็ได้ถูกทำออกมาในรูปแบบ Ultra Action Figure ด้วย เพื่อต้อนรับกระแสหนังที่จะฉายในปีนี้ ซึ่งเราก็ได้เห็นตัวอย่างหนังไปเมื่อประมาณ ต้นปีที่ผ่านมาก็เรียกว่าฮือฮามากแถมของเล่นนี่เตรียมขายแล้วแบบออก soft มาออก Figuarts ออก บาง ค่ายอื่นนอกจากบันไดก็ออกมาแล้วด้วย แต่ว่าก็โดนเลื่อนฉายไปตามระเบียบเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ตอนนี้ ยังระบาดหนักอยู่ โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นที่มันค่อนข้างจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับผม สำหรับแพ็กเกจกล่องของ Ultra Action Figure Shin Ultraman นะครับผม กล่องค่อนข้างจะต่างจากตัวที่เคยออกมาก่อนหน้าทุกตัวเลยนะครับผม ด้วยลวดลายตัวกล่องจะสีจะไม่ฉูดฉาดจะคงความคลาสสิกไว้ด้วยสีแดงเทานะครับผม ด้านข้างและด้านหลังนะครับจะเป็นภาพตัวอย่าง figure พี่ชินในท่าต่างๆนะครับผมก็จะมีทั้งท่า act ในรูปแบบต่างๆ ทั้งท่าปล่อยแสงสเปเซียมซึ่งก็ไม่รู้ว่าในเวอร์ชันชินอุลตร้าแมนเราจะได้เห็นเขาใช้หรือเปล่านะ ท่า act ประจำตัวตอนสู้และท่าที่เขา ยืนเท้าสะเอวนะครับผมก็เรียกได้ว่า ออกมาดูดีเลยแล้วผมคิดว่า หลายคนซื้อ figure ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นเพราะกล่องแน่เพราะกล่องมันออกมาสวยมากถ้าเทียบกับตัวอื่น ตัวอื่นกล่องมันดูเฉยๆนะแต่นี่คือแบบ มันดูงานมันดูพรีเมียมมากเลยนะครับผมบอกตามตรง
โอเคครับผมนี่จะเป็นตัว Ultra Action Figure Shin Ultraman นะครับผมก็มาดูรายละเอียดก่อนนะครับ สำหรับรายละเอียดนะผมก็ เรียกได้ว่ามันก็คือพี่แมนหนึ่งอุลตร้าแมนตัวแรกของเรานั่นเองนะครับผมมันเหมือนกันรายละเอียดมันเหมือนกันหมดเลยแหละครับ แต่ว่าจะต่างก็คือ ชินแมนของเราจะไม่มี Color Timer ครับอย่างที่เราเคยเห็นในทั้ง ตัวอย่างแล้วก็ภาพโปรโมทโปสเตอร์อะไรต่างๆ พี่แกจะไม่มี Color Timer นะครับผม ซึ่งตัวของชินอุลตร้าแมนนะครับผมดีไซน์ รูปร่างนะผมจะอิงมาจากดีไซน์ต้นแบบของอุลตร้าแมนปี 1966 นะครับผมที่หลายคนน่าจะเคยเห็นกันนะที่จะเป็นภาพอุลตร้าแมน นั่นแหละเป็นภาพอุลตร้าแมนเหมือนกับเป็น art design พวกนี้ที่แบบ ภาพต้นแบบว่าอุลตร้าแมนจะหน้าตายังไง ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายกับอุลตร้าแมนแบบคล้ายกับชินอุลตร้าแมนนะครับผมที่ตัวจะแบบผอมแล้วก็จะไม่มี Color Timer นะก่อนที่เขาจะตัดสินใจว่า ให้มี Color Timer นะครับ ขนาดเรียกได้ว่าพอดีมือเลยนะครับ นี่ ลืมบอกนะครับผม Ultra Action Figure ไม่มีของแถมให้นะครับ มันไม่มีก็คือตัวเปล่าเลยทั้งกล่องนะทั้งกล่องเป็นตัวเปล่าเลยนะครับผม ตัวค่อนข้างจะสูงแล้วก็คือผอมตามสไตล์พี่ชินเรานะครับที่เราจะได้เห็น ซึ่งผมอยากบอกว่าผมชอบมากกว่า Figuarts อันหนึ่งคือ Figuarts ผมว่ามันดูสมส่วนเกินไปจนคิดว่า มันก็คือถ้ามองผ่านมันก็อาจจะเป็น Figuarts อุลตร้าแมนตัวปกติเลยก็ได้ ถ้ามันมีติด Color Timer มันคือ Figuarts อุลตร้าแมนปกติเลย นะครับ แต่ว่าผมว่าชินอุลตร้าแมนเนี่ย คิดว่าถ้าพูดเหมือนกับจุดเด่นของเขาคือด้วยความที่เขาไม่มี Color Timer แล้วก็ตัวต้องค่อนข้างจะผอมตัวลีบอะสูงแล้วต้องลีบด้วยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับผมก็ นะครับผมมีคือมันมีน็อตนะครับผมน็อตก็คือเขาไม่ได้เก็บรายละเอียดด้านหลังซึ่งอยากบอกว่าชินอุลตร้าแมนเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ค่อนข้างจะลำเอียงของบันไดมากก็คือ Ultra Action Figure อะด้านหลังเขาไม่ลงสีนะเหมือน soft เลย เขาไม่ลงสีนะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกันคือแต่ว่ามันกลายพอเป็นชินอุลตร้าแมนเนี่ยมันดันลงสีเฉยเลยแล้วก็ soft ชินอุลตร้าแมนเนี่ยมันก็ลงสีด้านหลังด้วยซึ่งก็กลายเป็นแบบเรื่องที่แบบบันไดมึงลำเอียงอะไรแบบเนี้ยคือแบบทำไมชินอุลตร้าแมนมัน มีลงสีด้านหลังด้วยแถมลงสวยมากด้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวจะไปดูที่จุดขยับของ Ultra Action Figure Shin Ultraman กันเลยนะครับ ก็จุดขยับก็ปกตินะครับมันจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก จุดขยับจะไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ก็กางแขนได้ประมาณนี้นะครับ หมุนแขนได้360องศานะครับ ส่วนข้อศอกก็พับได้ประมาณนี้ครับ และส่วนตรงข้อศอกจะมีหมุนได้หมุนข้างนะครับ ส่วนนิ้วมือนะครับผมจะสามารถหุบทั้งหมดได้นะมีจะแบ่งเป็น สองข้างนะครับผมส่วนใหญ่พวก figure ของบันไดที่ราคาไม่สูงมากส่วนใหญ่จะมีเป็นของตัวนิ้วมือจะเป็นประมาณแบบนี้เกือบทุกตัวเลยนะ ส่วนแขนนะครับผมจะไม่สามารถบิดไปด้านข้างได้นะครับผมงอเข่าได้ประมาณนี้ครับ ส่วนเท้าก็จะหมุนได้360องศาก้มได้ประมาณเท่านี้นะครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเทียบส่วนสูงของ Ultra Action Figure Shin Ultraman กับ figure ตัวอื่นในบ้านของผมกันดีกว่านะครับ High Grade Blue Destiny Unit 1 Exam SH Figuarts Kosaka Honoka Ultra Hero Series Ultraman Set Alpha 8 Sofubi Monster Bemla เนฮะ Godzilla เวอร์ชันโตเกียว SOS ครับผมสรุปแล้วนะครับผม Ultra Action Figure Shin Ultraman ถือว่าเป็น figure ที่ทำออกมาได้เล่นขยับเพลินๆมากเลยลายหนึ่งนะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีงบหรือกำลังซื้อพอที่จะซื้อพวก Figuarts นะครับผม ลายนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับถึงแม้รายละเอียดหลายจุดที่อาจจะเป็นข้อเสียอย่างเช่น ที่เขาเก็บรายละเอียดมีสีถลอกตั้งแต่แพ็กเกจกล่องมาแล้วนะผมคิดว่าหลายคนน่าจะเป็นกันตัวอื่นด้วยแหละนะครับอาจจะเป็นข้อเสียจุดหนึ่งเลยแหละแล้วก็ถ้าไม่นับชินอุลตร้าแมนแล้วตัวอื่นในลายนี้นะครับผมก็ไม่มีการลงสีด้านหลังนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องน่าเสียดายถ้ามีลงสีด้านหลังทุกตัวจะเป็นอะไรที่แจ่มแมวมาก นะครับผม Ultra Action Figure Shin Ultraman นะครับผมหรือว่า Ultra Action Figure ตัวอื่นในราคาเพียง 740 บาท รวมถึงสินค้าอื่นๆที่เกี่ยวกับอุลตร้าแมนนะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บ Kiss and ขายตัวแทนจำหน่ายในประเทศพร้อมราคาสุดถูกถูกที่สุดที่หาจากที่อื่นไม่ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเคครับผมจบการรีวิว Ultra Action Figure Shin Ultraman แล้วนะครับผมเห็นได้ว่าหลังๆผมแทบไม่ได้รีวิวอะไรแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่แนวเท่าไหร่สำหรับผมนะ คือก็ยังทำแหละแต่คงจะทำแบบน้อยลงมากเลยแบบเดือนหนึ่งคลิปหนึ่งแล้วเดือนหนึ่งสองคลิปอะไรก็ว่าไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้channel เราผันเป็นตัวทำเป็นคอนเทนต์ stop motion แบบเต็มตัวแล้วก็มี UMC Talk มาเล็กน้อยบ้างนะผมอาจจะรีวิวแค่ของที่อยากรีวิวจริงๆ ไม่ใช่ว่าเห็นอะไรก็รีวิวไปหมด ก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Ultraman Channel และ Day Dream Studio นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับผมก็ผิดพลาดประการไหนขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย